ได้ยินคำพูดที่เขาว่ากันว่าไอน์สไตน์เคยบอกไว้ไหมคะว่า ดอกเบี้ยทบต้นคือสิ่งมหัศจรรย์อันดับ แปด ของโลก เขาบอกว่าใครเข้าใจก็ได้ไป ใครไม่เข้าใจก็เสียไป ฟังดูแบบโอ้โห ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะคะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะว่า ผลตอบแทนทบต้น หรือดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ทำไมถึงทรงพลังขนาดนั้น ซึ่งเราก็จะอ้างอิงข้อมูลดีๆ จากหลายที่เลยค่ะ ทั้งบทวิเคราะห์ของ Planet หกสิบสี่ แล้วก็มีข้อมูลความรู้จากทางตลาดหลักทรัพย์หรือ เอส อี ที ด้วยค่ะ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะชวนคุยให้เข้าใจกลไกมันจริง ๆ ค่ะว่า เอ๊ะ มันทำงานยังไงนะ ดูตัวอย่างชัดๆกัน แล้วทำไมเขาถึงบอกว่าเริ่มเร็วเนี่ยได้เปรียบเยอะมาก แล้วมันมีเครื่องมืออะไรง่าย ๆ พอจะช่วยให้เราเห็นภาพพลังของมันได้ไหม
ใช่เลยครับ คือหัวใจสำคัญของมันจริงๆ เนี่ย ก็คือการทำความเข้าใจว่าเงินที่เรามีอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะมากหรือน้อยนะครับเอ่อมันจะโตขึ้นไปได้ยังไงเมื่อเวลาผ่านไป ซึ่งมันไม่ใช่แค่โตจากเงินต้นที่เราใส่เข้าไปนะ แต่มันโตจากผลตอบแทนที่ได้กลับมา และผลตอบแทนนั้นน่ะ มันก็ไปทบรวมกับเงินต้นเดิม กลายเป็นฐานเงินก้อนใหม่ที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็คิดผลตอบแทนต่อในปีถัดไป วนไปแบบนี้เรื่อยๆ ครับ นี่แหละครับที่ทางเซตเขาเรียกว่าเป็นการให้เงินทำงานของจริงเลย
อ๋อ ฟังดูเหมือนเป็นลูปหรือวงจรที่แบบโตขึ้นเรื่อยๆ เนาะ น่าสนใจค่ะ ลองดูพื้นฐานมันหน่อยไหมคะ เห็นว่าทาง Planet สี่สิบหก เขามีสูตรด้วย ใช่ค่ะ สูตรคำนวณมูลค่าในอนาคต หรือ เอฟ วี เท่ากับ พี วี คูณวงเล็บ หนึ่ง บวก I แล้วก็ยกกำลัง n หน้าตามันอาจจะดูเอ่อคณิตศาสตร์นิดนึงนะคะ แต่จริง ๆ มันบอกอะไรเราเยอะเลย เอฟ วี ก็คือ future value มูลค่าเงินในอนาคตที่เราอยากรู้ พี วี คือ present value หรือเงินต้นที่เรามีตอนนี้ ส่วน I ก็คืออัตราผลตอบแทนต่อปีที่เราคาดว่าจะได้อาจจะเป็นดอกเบี้ย หรือผลตอบแทนลงทุนก็ได้ค่ะ แล้วตัวสุดท้ายตัว N อันนี้คือจำนวนปีหรือระยะเวลาที่เราให้เงินมันทำงานไปนั่นเองค่ะ อืม ในสูตรนี้มันมีตัวแปรหลักๆ คือเงินต้น พี วี ผลตอบแทน I แล้วก็เวลา N สงสัยจังเลยค่ะว่าตัวไหนมีพลังสุดๆ ในระยะยาวคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ จริง ๆสำคัญหมดทุกตัวนะครับ แต่ถ้าจะให้ชี้ตัวที่แบบเปลี่ยนเกมได้มากที่สุดในระยะยาวเนี่ย ผมว่าหนีไม่พ้นตัว N หรือระยะเวลานี่แหละครับ
เวลาเหรอคะ
ครับใช่ครับ เพราะในสูตรเนี่ยสังเกตไหมครับว่ามันเป็นเลขยกกำลัง
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งพอเป็นเลขยกกำลังเนี่ย ยิ่ง n หรือจำนวนปีมันมากขึ้นเท่าไหร่ ผลลัพธ์สุดท้ายมันไม่ได้เพิ่มขึ้นแบบเท่าๆกันทุกปีนะครับ แต่มันจะเพิ่มแบบเอ่อก้าวกระโดดมากขึ้นเรื่อยๆ นี่แหละครับเหตุผลที่เชื่อมโยงกับที่เซตเขาชอบพูดว่า ออมก่อนรวยกว่านะครับ
เข้าใจเลยค่ะ ก็คือยิ่งเราให้เวลาเงินทำงานนานเท่าไหร่ พลังทบต้นก็ยิ่งแบบแสดงพลังได้เต็มที่เลยเนาะ
ถูกต้องครับ ยิ่งเริ่มเร็วก็เหมือนเรามีค่า N ในสมการชีวิตเราเยอะขึ้นเท่านั้นเอง
อ่าฮะ งั้นลองดูตัวอย่างจริงกันหน่อยดีไหมคะ สมมุติว่ามีเงินก้อนอยู่แล้วล้านหนึ่งเลย เอาไปลงทุนคาดหวังผลตอบแทนกลางๆ สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ถ้าปล่อยไว้ สิบ ปีล่ะคะ มันจะเป็นยังไง
ครับ ถ้าตามสูตรที่เราว่ากันเมื่อกี้นะครับ เงิน หนึ่ง ล้านได้ผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ทิ้งไว้ สิบ ปี มูลค่าในอนาคตหรือ เอฟ วี เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ บาทครับ
โห เกือบล้านหกแสนสาม
ใช่ครับ หมายความว่ามันมีส่วนที่เพิ่มขึ้นมาจากเงินต้นล้านหนึ่งเนี่ยหกแสนกว่าบาทเลยนะ
หกแสนกว่า
ครับ หรือโตขึ้นมา หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลย ส่วนที่งอกมานี้แหละครับ คือผลของพลังทบต้นในช่วง สิบ ปีแรก
โห แค่ สิบ ปีนะคะ เงินต้นล้านเดียวงอกมาอีก หกแสนกว่า นี่ผลตอบแทนแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์เองนะเนี่ย แล้วเอ่อถ้าเราไม่ได้มีเงินก้อนใหญ่แต่แรกอะค่ะ แบบว่าทยอยลงทุนไปเรื่อยๆ พลังนี้มันจะยังโอเคอยู่ไหมคะ
โอเค แน่นอนครับ แล้วอาจจะเห็นภาพชัดกว่าเดิมด้วยซ้ำในระยะยาวๆนะครับ ข้อมูลจาก Planet สี่สิบหก เนี่ยเขามีตารางตัวอย่างที่ดีมากเลยครับ เป็นการลงทุนแบบสม่ำเสมอ ที่เราอาจจะคุ้นๆคำว่า ดี ซี เอ
อ๋อ ดี ซี เอ ที่ทยอยซื้อเท่ากันทุกเดือนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ Dollar Cost Averaging คือทยอยลงทุนเท่าๆกันเป็นประจำ สมมุติว่าเราลงทุนเดือนละหมื่นบาท ก็คือปีละแสนสองหมื่นบาท ในสินทรัพย์ที่คาดหวังผลตอบแทนเท่าเดิมเลยคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ พอผ่านไป สิบ ปีด้วยวิธีนี้เนี่ย เราจะใส่เงินต้นไปทั้งหมด หนึ่งจุดสอง ล้านบาทถูกไหมครับ
ค่ะ สิบ ปีปีละแสนสองก็ล้านสอง
ใช่ครับ พอร์ตลงทุนเราจะมีมูลค่าประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท
อืม ก็เพิ่มมา สามแสน
ครับ ส่วนต่างอาจจะยังดูไม่เยอะมากในช่วง สิบ ปีแรก
ค่ะ
แต่ลองดูยาวๆที่ สามสิบ ปีนะครับ เราจะใส่เงินต้นไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับ หนึ่งแสนสองหมื่นคูณ สามสิบ ก็คือ สามจุดหก ล้านบาท
สามล้านหก
แต่รู้ไหมครับว่าพอร์ตเราจะมีมูลค่าเท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
ประมาณ แปดจุดสาม ล้านบาทครับ
โห จากสามล้านหกกลายเป็นแปดล้านสาม
เห็นไหมครับว่าช่องว่างระหว่างเงินต้นกับมูลค่าพอร์ต มันเริ่มถ่างออกจากกันเยอะมาก
เยอะจริงค่ะ
และถ้าถ้าเรามีวินัยทำต่อไปได้เรื่อยๆ ถึง ห้าสิบ ปีล่ะครับ
ห้าสิบ ปี
เงินต้นที่เราใส่ไปทั้งหมดก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่นคูณห้าสิบ ก็คือ หก ล้านบาท
หก ล้านบาท
แต่มูลค่าพอร์ตจะพุ่งไปถึงประมาณ ยี่สิบแปดจุดสาม ล้านบาทครับ
ยี่สิบแปด ล้าน พระเจ้า
ใช่ครับ จุดที่มันน่าทึ่งคือ ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่เนี่ย การเติบโตมันยิ่งเร่ง speed มากขึ้นเท่านั้น เงินที่มันงอกเงยในช่วง ยี่สิบ ปีหลังเนี่ย อาจจะมากกว่าเงินที่งอกเงยในช่วง สามสิบ ปีแรกทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ มันเหมือนก้อนหิมะที่กลิ้งลงเขาอะครับ ยิ่งกลิ้งนานยิ่งใหญ่เร็ว
ตัวเลข ยี่สิบแปด ล้านนี่มันว้าวจริง ๆ ค่ะ แสดงว่าเงินต้นจริง ๆ แค่ หก ล้านเอง แต่ที่เหลืออีก ยี่สิบสอง ล้านกว่าๆนี่คือมาจากการทบต้นล้วนๆเลย พอเห็นตัวเลข ห้าสิบ ปีอาจจะรู้สึกว่าโหนานจัง แต่พอเอาไปเทียบกับอีกเคสหนึ่งที่ Planet สี่สิบหก เขาเทียบให้ดูมันชัดเลยค่ะ เขาเทียบว่าถ้ามีคนสองคนคนแรกนาย A เก็บเงินเดือนละหมื่นเหมือนกันเลย แต่เก็บไว้เฉยๆ ใต้หมอนหรือในแบงค์ที่ดอกเบี้ยน้อยมากๆ พอครบ ห้าสิบ ปีนาย A ก็มีเงิน หก ล้าน ตามเงินต้นที่เก็บ
ครับ ก็ตรงไปตรงมา
แต่อีกคนนาย B เอาเงินหมื่นเท่ากันเนี่ยไปลงทุน ดี ซี เอ ทุกเดือน ได้ผลตอบแทนเฉลี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี พอครบ ห้าสิบ ปีเหมือนกัน นาย B มีเงินเท่าไหร่คะ ยี่สิบแปดจุดสาม ล้านบาท
ครับผม
มากกว่านาย A เกือบ ห้า เท่าเลยนะคะ หรือถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือมากกว่าตั้ง สามร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์โห นี่คือพลังของมันจริงๆทำให้เห็นเลยว่า การไม่ลงทุนเลย การเก็บเงินไว้เฉยๆเนี่ยมันมีต้นทุนค่าเสียโอกาสที่แบบสูงมากในระยะยาว
สูงจริง ๆ ครับ เห็นภาพชัดเลย
ค่ะ ตัวอย่างเดือนละหมื่นนี้ก็ดีนะคะ แต่หลายคนอาจจะฟังและคิดว่า โห เดือนละหมื่นก็ยังอาจจะยังเยอะไปสำหรับบางคนหรือเพิ่งเริ่มทำงานกำลังอาจจะยังไม่ถึง ถ้าเริ่มด้วยเงินน้อยกว่านี้มากๆล่ะคะ แบบหลักร้อยต่อเดือนนี้ มันจะยังพอมีความหมายไหม หรือว่าต้องรอให้มีเงินเยอะๆก่อนค่อยเริ่มดี
คำถามนี้ดีมากเลยครับ เพราะหลายคนมักจะติดตรงนี้แหละ คิดว่าต้องรอเงินเยอะๆก่อนค่อยเริ่มลงทุน แต่จริงๆ ข้อมูลจากเซตเนี่ยชี้ให้เห็นเลยว่า การเริ่มด้วยเงินน้อยๆนะครับ แต่ทำสม่ำเสมอแล้วก็ให้เวลากับมันเนี่ย มันสร้างความแตกต่างได้จริง ๆ ครับ เซตมีตัวอย่างที่น่าสนใจมากเลยครับ คือเขาบอกว่าลองออมแค่วันละ ยี่สิบ บาท
วันละ ยี่สิบ บาท
ใช่ครับ วันละ ยี่สิบ บาท เดือนหนึ่งก็ประมาณ หกร้อย บาทเท่านั้นเอง
ค่ะ หกร้อย บาท
ถ้าเราทำได้สม่ำเสมอทุกเดือน แล้วเอาเงิน หกร้อย บาทเนี่ยไปฝากหรือลงทุนที่ให้ผลตอบแทน ในตัวอย่างของเซ็ตก็ใช้ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ต่อปี อาจจะเป็นฝากประจำหรือกองทุนเสี่ยงต่ำมากๆ ทำแบบนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ สิบห้า ปี รู้ไหมครับว่าเงินก้อนนี้จะเป็นเท่าไหร่
เท่าไหร่คะ สิบห้า ปี
เกือบ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน เลยนะครับ
โห จากเดือนละ หกร้อย
ใช่ครับ จากเงินต้นที่เราใส่ไปทั้งหมดแค่ หนึ่งแสนแปดพัน บาท คือ หกร้อย บาท คูณ สิบสอง เดือน คูณ สิบห้า ปี
อืมหือ จากเดือนละ หกร้อย บาท กลายเป็น หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ใน สิบห้า ปีด้วยผลตอบแทนแค่ สองเปอร์เซ็นต์นี่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะ แสดงว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ อาจจะไม่ได้อยู่ที่เงินตั้งต้นต้องเยอะ แต่อยู่ที่ความสม่ำเสมอกับเวลาใช่ไหมคะ
ถูกต้องที่สุดเลยครับ สิ่งที่ เอส ซี ที เน้นย้ำมาก ๆ เลยก็คือ วินัยในการออมและการลงทุนครับ การทำอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง ไม่ขาดตอน แม้จะเงินไม่มาก แต่พอสะสมไปเรื่อยๆ บวกกับพลังทบต้น เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย ผลลัพธ์สุดท้ายมันจะต่างจากคนที่ไม่ทำอะไรเลย หรือทำทำหยุดหยุดๆแบบมหาศาลเลยครับ แนวคิดที่ เอส ซี ที พยายามจะบอกก็คือ เราควรออมให้เป็นเหมือนหน้าที่ที่ต้องทำสม่ำเสมอ
ทำให้เป็นนิสัยไปเลยเนาะ
ใช่ครับ เหมือนเราต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟทุกเดือน การกันเงินออมหรือลงทุนก่อนใช้จ่าย หรือที่เรียกว่า pay yourself first เนี่ย ก็เป็นเทคนิคที่ดีมากครับ
ค่ะ การสร้างวินัยเนี่ยพูดง่ายแต่ทำยากเหมือนกันนะคะ แต่พอเห็นตัวเลขผลลัพธ์แล้วก็น่าจะมีกำลังใจขึ้นเยอะเลย แล้วนอกจากการคำนวณเป๊ะๆ โดยสูตร เอฟ วี เท่ากับ พี วี หนึ่ง plus i to the power of n เมื่อกี้นี้ มีวิธีคิดแบบเร็วๆไหมคะ พอจะประมาณคร่าวๆได้ไหมว่า เงินเราจะโตเป็น สอง เท่าในกี่ปี หรือต้องหาผลตอบแทนเท่าไหร่ดี ถึงจะไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้น
มีครับ มีเครื่องมือประมาณการง่ายๆ แต่มีประโยชน์มากเลย ที่ทาง เอส อี ที เขาก็แนะนำไว้เหมือนกันครับ เรียกว่ากฎของเลข เจ็ดสิบสอง Rule of เจ็ดสิบสอง ครับ
กฎ เจ็ดสิบสอง
ใช่ครับ หลักการง่ายนิดเดียวเลย คือให้เอาเลข เจ็ดสิบสอง ตั้งนะครับ แล้วหารด้วยอัตราผลตอบแทนต่อปีที่เราคาดว่าจะได้รับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ไม่ต้องใส่เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ยจะเป็นจำนวนปีโดยประมาณที่เงินลงทุนของเราจะเพิ่มเป็น สอง เท่าครับ
อ๋อ เอา เจ็ดสิบสอง หารด้วยเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทน
ใช่ครับ เช่น ถ้าเราลงทุนในกองทุนรวมที่คาดว่าจะได้ผลตอบแทนเฉลี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี เราก็เอา เจ็ดสิบสอง หารด้วย แปด
ได้ เก้า
ก็เท่ากับ เก้า หมายความว่าเงินลงทุนของเราจะใช้เวลาประมาณ เก้า ปีในการโตเป็น สอง เท่าครับ
อืมอืม
หรือถ้าเราหาการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนเฉลี่ยสูงขึ้นหน่อย เช่น สิบสองเปอร์เซ็นต์ต่อปี ก็เอา เจ็ดสิบสอง หารด้วย สิบสอง เท่ากับ หก
หก ปีเอง
ใช่ครับ เงินก็จะโตเป็น สอง เท่าในเวลาประมาณ หก ปีเท่านั้นเองครับ เร็วขึ้นเยอะเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ หรือถ้ามองกลับกันก็ได้ใช่ไหมคะ สมมุติเรามีเงินอยู่ หนึ่งแสน อยากให้มันเป็น สองแสน ใน ห้า ปี เราก็ลองเอา เจ็ดสิบสอง หาร ห้า
ครับ เจ็ดสิบสอง หาร ห้า
ก็ได้ประมาณ สิบสี่จุดสี่ ก็แสดงว่าเราต้องพยายามหาการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยสัก สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ถึงจะทำได้ใน ห้า ปี
ใช่เลยครับ มองได้ทั้งสองมุมเลย เป็นวิธีคิดคร่าวๆ ที่ช่วยให้เราเห็นภาพความสัมพันธ์ระหว่างผลตอบแทนกับเวลาได้เร็วขึ้นนะครับ มีประโยชน์มากเวลาเราจะตั้งเป้าหมาย หรือจะเปรียบเทียบทางเลือกการลงทุนต่างๆ แบบเร็วๆนะครับ
เป็นเครื่องมือที่น่าสนใจแล้วก็จำง่ายดีค่ะ กฎ เจ็ดสิบสอง แต่ก็ต้องไม่ลืมนะคะว่า อันนี้มันคือการประมาณคร่าวๆ เนาะ ผลตอบแทนจริง ๆ มันอาจจะไม่เท่ากันเป๊ะๆทุกปี และที่สำคัญคือการคาดหวังผลตอบแทนสูงๆ มันก็มักจะมาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงขึ้นด้วยเสมอ ต้องดูด้วยว่าเรารับความเสี่ยงไว้แค่ไหน
ถูกต้องครับ
ซึ่งก็นำไปสู่ประเด็นถัดไปที่น่าสนใจจากข้อมูล เอส อี ที เหมือนกันค่ะ คือเรื่องอุปสรรคหรือศัตรูที่จะมาคอยขวางทางเรานี่แหละ
ใช่ครับ รู้จักพลังของมัน แล้วก็ต้องรู้จักศัตรูของมันด้วย ตัวแรกที่สำคัญมาก และเราเจออยู่ตลอดเวลาก็คือ เงินเฟ้อครับ
อือหือ ตัวนี้เลย
เงินเฟ้อเนี่ยมันเหมือนตัวที่คอยมากัดกินมูลค่าเงินเราเงียบๆเลยครับ เงินเท่าเดิมแต่ซื้อของได้น้อยลงเรื่อยๆ สมมติเงินเฟ้อปีละ สามเปอร์เซ็นต์อาจจะฟังดูไม่เยอะนะครับ แต่ในเวลา ยี่สิบสี่ ปีเนี่ย เงินร้อยบาทจะมีอำนาจซื้อเหลือแค่ประมาณ ห้าสิบ บาทเองนะครับ
โอ้โห หายไปครึ่งหนึ่งเลย
ครับผมวิธีรับมือหลักๆ เลยก็คือ ต้องพยายามหาทางให้เงินของเรา มันเติบโตในอัตราที่สูงกว่าเงินเฟ้อโดยเฉลี่ยในระยะยาวให้ได้ครับ ไม่งั้นก็เท่ากับว่าเงินเรามูลค่าลดลงเรื่อย
เป็นตัวกัดกินเงียบ ๆ ที่น่ากลัวจริง ๆ ค่ะเงินเฟ้อ แล้วตัวต่อไปล่ะคะศัตรูตัวที่สองที่เซตพูดถึงค่ะ
ๆ คือเหตุการณ์ไม่คาดฝัน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราควบคุมยากเนาะ เช่น อุบัติเหตุ เจ็บป่วยหนัก ๆ ที่ต้องใช้เงินเยอะ หรือตกงานกระทันหัน ถ้าเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นมันอาจจะทำให้เราต้องดึงเงินออมเงินลงทุนที่สะสมมานานออกมาใช้ แผนระยะยาวก็อาจจะสะดุ้งไปเลย
ใช่ครับ อาจจะต้องเริ่มใหม่เลย
ค่ะ ทางป้องกันที่เขาแนะนำก็คือ ควรมีเงินสำรองฉุกเฉินเตรียมไว้ให้พอ แล้วก็อาจจะพิจารณาใช้พวกประกันต่างๆ มาช่วยบริหารความเสี่ยงตรงนี้ครับ
ครับผม ถัดมาศัตรูตัวที่ สาม อันนี้อาจจะยากสุดเพราะมันมาจากตัวเราเองครับ
ตัวเราเอง
ครับ คือความไม่มีวินัยในการออมและการลงทุนนั่นเอง
อ๋อ
การผัดวันประกันพรุ่ง การใช้จ่ายเพลิน หรือลงทุนแบบตามอารมณ์ทำทำหยุดหยุดพวกนี้มันบั่นทอนพลังทบต้นหมดเลยครับ
จริงค่ะ แล้วจะสร้างวินัยยังไงดีคะเนี่ย สิ่งยั่วยุมันเยอะเหลือเกิน ทางเซตเขาก็แนะนำว่าต้องเริ่มจากตั้งเป้าหมายให้ชัดๆก่อนครับ แล้วก็สร้างแผนการออมการลงทุนที่มันทำได้จริง แล้วพยายามทำให้มันเป็นอัตโนมัติไปเลย เช่น ตั้งโอนเงินล่วงหน้า หรือตั้งโปรแกรม ดี ซี เอ อัตโนมัติ มันจะช่วยลดการตัดสินใจในแต่ละครั้งทำให้เป็นกิจวัตรไปเลยครับ
อืมทำให้เป็นระบบไปเลยเนาะ จะได้ไม่ต้องสู้กับใจตัวเองบ่อย
ประมาณนั้นครับ แล้วก็สุดท้ายศัตรูตัวที่ สี่ ที่ต้องระวังมาก ๆ คือ ความโลภครับ
ๆ ความโลภ
ครับ การอยากได้ผลตอบแทนสูง ๆ เร็ว ๆ เนี่ย มันอาจจะทำให้เรามองข้ามความเสี่ยงไปได้ง่าย ๆ หรืออาจจะหลงไปลงทุนในอะไรที่ซับซ้อนเกินไปที่เราไม่เข้าใจ หรือแย่กว่านั้นคือ ไปเจอพวกแชร์ลูกโซ่ การหลอกลวงต่างๆ ที่ชอบเอาผลตอบแทนสูง ๆ มาล่อ สุดท้ายอาจจะเสียเงินต้นไปหมดเลยก็ได้
น่ากลัวมากค่ะ
ครับ วิธีป้องกันที่ดีที่สุดคือ ต้องรู้จักตัวเองก่อน ประเมินความเสี่ยงที่เรารับได้จริง ๆ อย่าลงทุนเกินตัว และสำคัญสุดคือต้องศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจสิ่งที่จะลงทุนให้ดี อย่าลงทุนเพราะตามๆกันไป หรือเพราะแค่คนอื่นบอกว่าดีครับ
ครบถ้วนเลยค่ะ ทั้งพลังของมัน ทั้งเครื่องมือช่วย ทั้งศัตรูที่ต้องคอยระวัง จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ ถ้าจะให้สรุปเป็นแก่นสำคัญจริง ๆ ของพลังผลตอบแทนทบต้น ที่อยากให้ผู้ฟังจำติดตัวไปได้เลย น่าจะมีอะไรบ้างคะ
ครับ ถ้าให้สรุปเป็นหัวใจหลักๆ เลยนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับ หนึ่ง คือกลไกของมัน มันคือการที่เงินต้นสร้างผลตอบแทน แล้วผลตอบแทนก็กลับมาสร้างผลตอบแทนทบเข้าไปอีก วนไปเรื่อยๆทำให้เงินโตแบบทวีคูณ ไม่ใช่แค่บวกเพิ่มธรรมดา
ค่ะ โตแบบ exponential เนาะ
ใช่ครับ สอง. เวลาคือพระเอก ยิ่งให้เวลานานเท่าไหร่ พลังทบต้นยิ่งมหาศาล การเริ่มเร็ว แม้จะเงินน้อย เลยได้เปรียบมาก
เริ่มเร็วสำคัญสุด
สาม. วินัยคือหัวใจครับ ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าจำนวนเงินเริ่มต้นที่มากแต่ไม่ต่อเนื่องทำสม่ำเสมอคือกุญแจสำคัญเลย
ค่ะทำตลอดสำคัญกว่าทำเยอะๆ แต่หยุดๆเนาะ
สี่. เครื่องมือช่วยประเมินกฎของเลข เจ็ดสิบสอง เป็นทางลัดที่มีประโยชน์ ช่วยประมาณคร่าวๆ ได้ว่าเงินจะโต สอง เท่าในกี่ปี และ ห้า. รู้จักศัตรูครับ ต้องระวังเงินเฟ้อ และที่สำคัญคืออุปสรรคจากใจเราเอง ทั้งความไม่มีวินัยและความโลภครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ การเข้าใจเรื่องนี้เลยไม่ใช่แค่ทฤษฎีสวยๆ เนาะ แต่เป็นรากฐานสำคัญมากๆ ของการวางแผนเพื่ออนาคตจริง ๆ ไม่ว่าเป้าหมายเราจะเป็นอะไรก็ตาม เกษียณ การศึกษาลูกหรืออะไรก็แล้วแต่ การเข้าใจและนำพลังนี้มาใช้ มันช่วยให้เราตัดสินใจเรื่องเงินเงินทองทองได้ดีขึ้น มีเหตุผลมากขึ้น ก็สอดคล้องกับคำว่าออมก่อนรวยกว่าที่เราได้ยินบ่อยๆ นั่นแหละค่ะ
ถูกต้องครับ มันช่วยเปลี่ยนมุมมองได้เลยครับ จากที่มองว่าการออมเป็นภาระ มาเป็นการมองว่ามันคือการสร้างอนาคตด้วยพลังของเวลาและวินัยเราเองครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้ หลังจากที่เราได้คุยกันถึงพลังของผลตอบแทนทบต้นมาพอสมควรแล้ว ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ลองกลับไปคิดกันดูนะคะว่า ในเมื่อเราเห็นแล้วว่า เวลาคือส่วนผสมที่สำคัญที่สุดเลย แล้วการเริ่มต้นก็คือจุดสตาร์ทของเวลา มันมีการกระทำเล็กๆ อะไรบ้างทางการเงิน ที่เราสามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้เลย อย่างสม่ำเสมอ แม้ว่าสิ่งนั้นมันอาจจะดูเล็กน้อยมากๆ ในตอนแรกนะคะ แต่การลงมือทำทันทีเนี่ยคือการเปิดโอกาสให้พลังแห่งการทบต้นนี้ ได้ทำงานให้เราอย่างเต็มที่ในอีกหลายสิบปีข้างหน้าเลยค่ะ
และแน่นอนครับว่า การพูดคุยวันนี้เป็นการอธิบายหลักการ ยกตัวอย่างจากข้อมูลและค่าเฉลี่ยนะครับ การลงทุนจริง ๆ มีความเสี่ยงเสมอ ผลงานในอดีตก็ไม่ได้การันตีผลงานในอนาคตนะครับ ก่อนจะตัดสินใจลงทุนอะไรก็ตามสำคัญที่สุดคือต้องศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจลักษณะสินทรัพย์ เงื่อนไขต่างๆ และประเมินความเสี่ยงที่ตัวเองยอมรับได้ให้รอบคอบนะครับ หากไม่แน่ใจหรือต้องการคำแนะนำเฉพาะบุคคลจริง ๆ การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการวางแผนการเงิน ก็เป็นทางเลือกที่ดีเสมอครับ